อืม หมึกกระดอง
อันนี้ด้วย
นะ อันนี้เหลืองแล้ว
อืม ไออันสีขาวๆพวกเนี้ยเพิ่งลงไออันเหลืองๆเนี่ย กำลังแบบสุก
ลงตั้งนานแล้ว
สุกได้ที่ให้กำลังสุกได้ที่ อืม
ซื้อน้ำบ้านไปเลย
กีตาร์
มีเบียร์มากินด้วย
หืม
ครับสิ
ว่าแต่ ทำไมถึงต้องกินหมึกวันนี้
วันนี้เหรอ
อืม
วันนี้เราจะกินหมึก กัน
มา เฮียกินไหมล่ะ
เหรอ กินหมึกและกุ้งใช่ปะ แล้วว่าแต่กุ้งที่เราอันนี้เป็นกุ้งที่มีกล้ามปะ
อะไรกินได้หมดแล้ว ซีโอช้างเลยแหละ
มี
<laughs> แต่รสชาติโคตรเหมือนปูเลย
อืม
<laughs> รสชาติเหมือนปูจริงนะ
เหรอ
ลองกินยังนะ
ยัง
โอ้ยอันนี้หดแล้วต้า
อืม
ปล่อยไว้นานจนหดอ่ะหมึกมัน
มามา
ปลาหมึกมันคายน้ำแล้ว
อันนี้หมดแล้ว
กินหน่อยไหม
โอ้โห
ยังเดี๋ยวปล่อยก่อนครับ
เนี่ยเดี๋ยวอาแกะให้
ปล่อยให้มันสุกได้ที่ก่อน เดี๋ยวมันอันนี้
ยัง
เดี๋ยวมันไม่อร่อย
อีกหน่อยนึง
อุ้ย
ให้มันคาย อันนี้มันคายน้ำอะไอ้สีเหลืองๆมันคายน้ำเยอะ
นี่คนนี้เขาขอก่อนเดี๋ยวใจเย็นแป๊บนึง
อันนี้เพิ่งมา
<laughs> ต่อคิวแป๊บนึง
พอกรกินอะไรอยู่ครับ
อ่าแกะให้การ์ตูนกุ้งเนี่ย
ทำไมกุ้งตัวเล็กจังครับ
เอามันแกะไงลูก อืม
กุ้งตัวเล็ก
อ้าว ครับกินเลย มาเดี๋ยวแกะให้แล้ว เออ แบบนี้
ย่างอร่อยอร่อย
อืม
บางคน
ย่างบนเตาถ่านแบบคน
กีตาร์กินกุ้งไหม
สมัยก่อนฮะ
กินกุ้งไหม
กุ้ง
เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวกินครับ
<laughs> แกะแกะให้กีตาร์ก่อน
Father is is เพราะก่อนหิวแล้ว โอ้ย คายน้ำแล้วก็ระเบิดน้ำด้วย ถ้าหมึกมันอยู่ในที่ร้อนๆนานๆ มันก็จะเกิดแรงระเหยและทำให้ น้ำมันพุ่งออกมา
อร่อยดี
อร่อยเดี๋ยวรอพี่ก่อน
อืม อันนี้จะ
เดี๋ยวกีตาร์ให้กีตาร์ก่อน
เออตูนให้พี่กีตาร์ก่อน ตูน ก็แต่การ์ตูนไปทำอะไรมาเนี่ย
อืม
ไปทำอะไรมา อืม
ตูนไปทำอะไรมาครับ
อดุลล้ม
อืม
อดุลล้ม
จะดุดล้ม
จริงดิ ต้า
อืม
อร่อยปะ
อะไร
อร่อยแต่ยังไม่ได้กินนะ
กีตาร์กินเปล่า
หืม
กีตาร์กินเปล่า
เดี๋ยวกินครับ
อืม
เหลือไว้ด้วย ข้าวเย็นนะ
โอ้เยอะแยะ
อืม
จริงดิ
นี่ทำในติมเหรอ
อาหารนี่พูดนานๆที่จะได้กินนะ ใช่ไหม
<laughs> ซีฟู้ดซีฟู้ด
ซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่เราทำเองเนาะ แม่พี่ตันทำเอง ตาเอ้ย ใส่อะไร
หมึก
เอาหม้อมาใส่อะไร มาใส่อะไร
หม้อมาใส่เลยครับ
หมึก ครับ
ต้าเอ้ยเอามาเดี๋ยวพี่ตั้นถือเอง มา
คืออะไร
พี่ตั้นถือเอง โอเค
นั่นถือเดี๋ยวล่วงนะลูก
ครับ อร่อยไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่มีกับข้าวกินหรอก
กินขนาดนี้อร่อยละ
กินกับ
<laughs> กินกับกับโอ้โห ยายสุกได้ที่ยัง
อืม อย่าไปกินหางนะหนู
อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
โอเคโอเคให้มันคายน้ำก่อนนะฮะ
อันนี้หัวกินไม่ได้นะ
ครับ
เอ่อพี่ติวไปไหนต้า
พี่ติวไปไหนไม่รู้
เรียกพี่แต่เป็นน้อง
ขี่ไปขี่รถเล่น
เตเตอร์วิซิ่ง เด็ก
ยายเสด็จน้ำอ่ะ
เด็กซิ่ง
ได้แล้ว
เออ หมึกตัวแรกของเรา
ว้า
ดีใจมากเลย
ตกใจ
<laughs> เออตกใจ
เนี่ยมึกติด
ใช่
แน่ช่วยด้วย
อืมมากินเนาะ อันนี้ช่วยเป็น ช่วยให้หมึกมันสุกเร็วขึ้นหรือให้ช่วยให้หมึกคายน้ำขึ้น
ช่วยให้หมึก
คายน้ำ
ไปน้ำ เล่นหนูเป็นตัว
น้ำ
อ๋อ
ป่วนด้วย
บังมันได้ไหม
<laughs> ตัวป่วน
ทำให้ตกไปตัวนึงละ
บ้างบ้าง
ตัวป่วน
ตัวนั่นอะตกไปตัวนึง
อร่อยแน่นอนเลย
ตัวน่ะตกไปตัวนึง
โทษครับ
อืม
อย่าพูดดิต้า มันอยู่ในเนี่ย เนี่ย ตัวเดียว ตัวจิ๊ดเดียว แต่คนกินน่ะกินคำเดียวหมด
โอ้
<laughs> กินคำเดียวหมดครับ
<laughs> เดียวหมดเลย
ยาย แล้วไอ้แต่ยมน
เอาไปต้ม
ย่างมากี่นาทีแล้วน่ะ
หลายนาทีแล้ว
โอ้เราย่างมาหลายนาทีแล้ว
อร่อยไหม
เริ่มตั้งแต่
โอเค
การ์ตูน
กุ้ง
เริ่มตั้งแต่กุ้งเนาะ กุ้งสุกแล้ว
ฟังจ้า
ตา กินทำไมเนี่ยฮะ ของ อันนี้พี่ตั้นชอบกินนะ อ่ะเอาหน่อย
อร่อย
ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเขี่ยน้ำออกไป
จะจีนให้หมดเลย
ชอบกินในน้ำอย่างเดียวแต่ไม่ชอบกิน
ฮิฮิ
เฮ้ยเครื่องเทศ ยมวนนั่งอยู่คนเดียวส่วนพ่อกร
ฮิ
อร่อยเฉย <laughs> อร่อยไหมฮะ กุ้งน้อย
ยาได้สองตัวแล้วเหรอ
อ้าว
ตัวแสบคอ
มันหมดไปแล้วเมื่อกี้
จริงดิ ฮะ ตูนเอามาให้พี่ตั้นมา มาให้พี่ตั้น เอามาหยิบมาให้พี่ตั้นอันหนึ่ง
พี่ตั้งกันอยู่กินก่อนดี
มาตูน เอามามาเอามาวาง วางบนเขียง
ให้ขอ
วางบนเขียงหน่อยต้า
ให้ขอแล้วอยู่ไหนอะ
ต้าเอากุ้งมาพี่ตั้นวางบนเขียง
นั่นขี่จักรยานไปหน้าบ้าน
โอ้โห
ต้าเอากุ้งมา เอาวางวางวางเลย โอเค
นี่กุ้งเนาะ
อ้าวทำไมไม่กินหัวมันล่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับ อันนี้
ฮะ โอ้ยไม่กินหัวมันมันนะเนี่ย
กิน
อันนี้ขอไปวางที่อื่นก่อน
อืม เนี่ย
ที่จริงต้าก็แกะเป็น
เสือเนี่ยอร่อย
เนี่ยหัวมันมันนะเนี่ย
ซื้อ กุ้งมาต้องรู้จักคุณค่า เพราะว่ามันแพงสำ
แกเป็นไหมมา อุ้ยไปทิ้งเดี๋ยวเลอะนี่ทิ้งนี่
แม่หนูอยากก
ใช่
ู
แต่ต้องรอคอนเทนต์อีกสักนิดนึง มันจะมีรอยแตกนะ
ใส่มัน
รอยแตกเปลือกนอกเห็นได้อย่างชัดแจ๋ว
ใส่เหรอ
แล้วมันก็สวยงามอะ คนสรรหากินก็คือกับผมเอง
กระป๋องขอไปต้มอาหารก่อน
อืม
ยังไม่ต้ม รีบต้ม
ต้มอะไรนะตูน
หน้าตุกแล้วมั้ง
ต้มเลยให้สุกก็ เออ
หน้าตุกแล้วมั้ง โอ้สุกแหละ
แกะก่อน ขออนุญาตแกะก่อน เนี่ยเนื้อกุ้งเน้นๆ
กุ้งมันมัน
เนี่ยเนื้อกุ้ง นึกว่าเนื้อปู
อ้าวโอ เค
นี่น้อยนี่นะ
นะ กำลังเท้าอยู่
กุ้งมันมัน
อันนี้ขออนุญาตแกะก่อนนะ
วิดีโอมันแพงกว่าช้างไม่ใช่เหรอ
รสชาติปลาหมึกนี่ ไม่ใช่เด็กกุ้ง
แค่ไม่กี่บาทไม่ห้าบาทมั้ง
มันมันมันกุ้งเผามันก็จะอร่อย
หรือว่า ตอนนี้เท่าๆกันแล้ว แข่งเลย
อร่อยฮะ วันนั้นทำไมพวกก่อนถึงชอบกินพ่อ พ่อ วันนั้นทำไมพวกก่อนถึงชอบกิน
กินอะไร
กินอะกุ้ง เดี๋ยวขอถ่ายมืออันนี้ขอดูมือก่อน